สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยพามาดูดอกพุทธรักษานะคะ นี่ค่ะสีเหลืองนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็จะมาดูต้นพุทธรักษาวิธีการเพาะนะคะ เพาะพุทธรักษาเนี่ยเวลาเขาออกดอกเนี่ย เราก็ไม่ต้องเอาต้นไปปลูกก็ได้ค่ะ เราก็เอาเมล็ดปลูกนะคะ เนี่ยเวลาเขาออกดอกเขาก็จะมีกระเปาะตรงนี้ค่ะ เนี่ยเปาะตรงนี้จะมีเม็ดอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยพอดอกโรยใช่ไหมคะ สวยมีทุกสีนะคะ สีเหลือง สีชมพู สีส้มนะคะ นี่พอดอกเขาร่วงเขาก็จะเป็นกระเปาะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย รอให้เม็ดแก่นะคะ เนี่ยค่ะ พอเม็ดแก่เราก็ไปเพาะได้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปต้นหรืออะไรเพาะติดง่ายนะคะ เราก็เตรียมถุงดำใส่ดินนะเดี๋ยวพี่ต้อยพาไปดูวิธีการเพาะ ดอกเขาจะสวยนะ พุทธรักษามันจะเป็นไม้มงคลปลูกตามบ้านนะคะ เหมือนกับรักษาดูแลเราอะค่ะ พุทธรักษา เดี๋ยวพี่ต้อยพาไปดูที่เพาะไว้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เพาะไว้ก็จะขึ้นง่ายนะคะ เราก็เตรียมถุงดำก็ใส่ดินนะคะ แล้วก็เอาเม็ดพุทธรักษาเนี่ยฝังไป เนี่ยค่ะ งอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างอะค่ะ เราเพาะได้หมดนะ ต้นพุทธรักษาเขาดอกสวยนะ เนี่ยอันนี้สีชมพูนะคะ เพาะเป็นต้นละ นี่อันนี้แยกใส่ถุงดำนะคะ นี่ค่ะ เราเพาะใส่ถุงดำได้ ตอนนี้เพาะในผักชีก็ขึ้นนะคะ เนี่ย เพาะกับกระถางผักชีแล้วก็หยอดเม็ดไปอะค่ะ นี่ อันนี้อยู่ในถังสะระแหน่ แต่กระมังค่ะ ขึ้นง่ายค่ะ ขอให้มีเม็ดแก่ๆนะ เนี่ย ตอนแรกก็จะเพาะไปปลูกแต่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเม็ดไปดีกว่า ง่ายดี เขาจะขึ้นง่ายมากเลยค่ะ ไม้มงคลด้วยนะคะ ชื่อดีออกดอกก็สวย เราก็ไปไหว้พระได้อะไรได้นะคะ เก็บดอกพุทธรักษาไหว้พระได้ ค่ะ มีทุกสีค่ะ สีขาว สีแดง สีส้ม สีชมพู ตรงนู้น ตรงนู้นเห็นมีสีชมพูกับสีนะคะ อยู่คะนา ชมพูกับแดงอยู่นะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาเพาะต้นพุทธรักษานะคะ เพาะไม่ยากค่ะนะคะ รดน้ำทุกวันนะคะ งอกค่ะ งามด้วยสวยด้วย ดอกสวยด้วยค่ะ ชื่อก็เป็นไม้มงคล โอเคนะคะ ไม่ประมาทกาดอย่าตกนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Please come again. ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ประมาทกาดอย่าตก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยค่ะ ดอกเขาสวย ตรงนี้ปลูกตรงต้นใบชะพูต้นเบ้อเร่อเลย สีชมพูค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ